สวัสดีฮะเด็กๆลิมบูดที่ไม่อยากจะอ่าน และผมหมอรำเกมเมอร์เองฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับระบบสุดมหัศจรรย์ใจ ที่เด็กๆลิมบูดเนี่ยต้องมารู้จักและรู้วิธีใช้นะฮะ และแน่นอนสอนวิธีฟาร์มด้วย และนั่นคือสาเหตุที่หมอรำเนี่ยกลับมาทำซีรีส์นี้ต่อ นั่นก็คือหมอรำจากพายปวดหัวนั่นเอง ซึ่ง part ที่เท่าไหร่ก็ช่างแม่งเหอะ ในหัวข้อของ Starlight Buff นั่นเองฮะ แต่ก่อนจะไปเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้มันได้สัก1,000ไลค์หน่อยนะฮะ แชร์ด้วยนะฮะ และหมอรำจะขอบคุณมากๆเลย ถ้ากดติดตามด้วยก็จะดีเหมือนกันนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่จะพาพวกมึงเล่นลิมบูดและรู้จักกับมันมากขึ้นนะฮะ อ่ะ ไปกันเลยฮะ กับ Starlight Cost ในดันกระจกนั่นเอง โดยผมจะขอเรียกว่าดาวแล้วกันนะฮะ เพื่อความง่ายในการอธิบายนะ ดาวเนี่ยหลักๆเนี่ยมันคือเงินที่เอาไว้ใช้ในเฉพาะคอนเทนต์แสนสนุกอย่างกระจกนั่นเองนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะ แต่รอบนี้เนี่ยเขาก็เอากลับมานะ และให้มันฟาร์มง่ายมากขึ้นด้วย และใช้ได้สะดวกสบายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะฮะ โดยมันเนี่ยจะใช้เพื่อซื้อ buff ก่อนเข้าดัน หรือแม้แต่ gift พิเศษก่อนเข้าดันนะฮะ มันก็สามารถใช้ดาวซื้อมาได้เช่นกันนะฮะ และมันยังทำอย่างอื่นได้อีกมากมาย ตั้งแต่หาซองที่ฟังก์ชันนี้เนี่ยจะใช้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 20 แต้มนะฮะ และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณเนี่ยใช้ฟังก์ชันนี้เรื่อยๆนะฮะ โดยซองที่เราจะหาเนี่ยจะต้องอยู่ในชั้นของมันเท่านั้นนะฮะ อย่างซองของตู้เขียวล่าสุดก็ได้ อันนี้เนี่ยระดับง่ายเนี่ยจะโผล่ชั้น 4 นะฮะ แต่ระดับยากเนี่ยจะโผล่ที่ชั้น 3 ถ้าจะใช้ระบบ search หาเนี่ยก็แปลว่าเราเนี่ยต้องอยู่ในชั้นที่ซองสามารถโผล่ได้นั่นเองฮะ ไม่ใช่ว่าอยู่ชั้นแรกๆก็จะเสกออกมาได้เลยนะฮะ โดยจำนวนการ search เนี่ยจะมีไม่จำกัดครั้งนะฮะ คุณสามารถ search ซองได้เรื่อยๆ จนกว่าดาวคุณจะหมดเลยแหละฮะ ต่อมาก็ระบบฟิวชั่นของ โดยมันจะเรียกเก๋ๆว่า Wish Making นะฮะ โดยมันเนี่ยจะใช้ดาว 5 แต้มเพื่อเปิดการใช้งาน โดยมันจะเพิ่มโอกาสออกของตาม track ที่เราเลือกเพิ่มขึ้นนะฮะ อย่างปกติเนี่ยโอกาสที่จะได้ของตรงสายที่เราเลือกไว้เนี่ยจะมีโอกาสอยู่ที่ 90% เราก็สามารถใช้ระบบนี้เนี่ยเพื่อเพิ่มโอกาสให้มันไม่หลุด rate และก็ได้ตรงสายมากขึ้นถึง 99.99% เลยทีเดียวเชียวฮะ โดยค่าใช้จ่ายของระบบนี้เนี่ยจะเท่ากับ 5 ตลอดนะฮะ ไม่ว่าคุณจะใช้ไปกี่รอบก็ตาม ใครที่กลัวหลุด rate เนี่ยก็ลองใช้ระบบนี้ดูสะดวกสบายมากๆเลยนะฮะ ต่อไปก็ระบบก่อนเข้าดัน อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆฮะ เพราะมันเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยเล่นได้สบายๆมากๆ ในแต่ละ run ของดันกระจกนะฮะ โดยก่อนที่ผมเนี่ยจะไปเล่าถึงมันเนี่ยผมขออธิบายระบบแบตเตอรี่ก่อนนะฮะ เพื่อไม่ให้สับสนนะฮะ โดยคนบาปแต่ละ Identity เนี่ยเขาจะมีแบตเตอรี่หรือว่าแบตแบบนี้นะฮะ โดย1ขีดของแบตเตอรี่อันนี้เนี่ยก็คือดาวที่เราจะได้เพิ่มเติมในตอนเริ่ม run นั่นเอง โดยตัว Identity เนี่ยจะมีแบตได้มากสุดถึงต่อตัวละ 5 ขีดนะฮะ ถ้าแบตเต็มทุกๆคนเนี่ยดาวที่เราจะได้ตอนเปิด run ก็จะมีได้มากถึง 120 ดาวเลยนะฮะ แต่จงจำเอาไว้ว่าหลังจากที่เล่นจบแล้วเนี่ยและใช้เอเคฟารินในการรับของรางวัลตอนจบ run ไปแล้วเนี่ย Identity ทั้งหมดที่เราเอาเข้ามาในตอนแรกเนี่ยจะถูก reset แบตเตอรี่จนเหลือแค่ศูนย์หมดเลยนะฮะ โดยจะสามารถเติมแบตได้โดยให้ตัวละครที่เราอยากจะเติมแบตเตอรี่เนี่ยออกจากทีมไปก่อนนะฮะ ง่ายๆ คือให้เขาไปพักนั่นแหละฮะ ออกจากทีมที่ว่าเนี่ยคือออกไปเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ลงสนามแบตจะขึ้นอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็วงเล็บเอาไว้ก่อนนะฮะเผื่อพวกมึงถามกู แต่มันจะมีตัวละครที่จะมีแบตไม่จำกัดอยู่นะฮะ พวกที่มันจะมีแบตเตอรี่แบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นตัวไอเดนที่เป็นตัวที่มี boost จากอีเวนต์ในช่วงเวลาหนึ่งและตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตอนนั้นนะฮะ โดยพวกนี้เนี่ยจะสามารถลงดันกระจกได้เรื่อยๆ โดยที่แบตเตอรี่เนี่ยจะไม่ลดเลยนั่นเอง โอเค ทีนี้ในตอนเริ่มเนี่ยเราก็จะเจอกันกับระบบ buff ก่อนเข้าดัน ซึ่งอันนี้เนี่ยจะใช้ดาวที่เรามีตอนเริ่มหรือดาวที่เรามีอยู่แล้วมาซื้อก่อนเข้าก็ได้นะฮะ เพื่อให้ได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะฮะ โดยมันสามารถอัปเกรด buff ให้เก่งขึ้นได้ แต่ทุกการอัปเกรดเองเนี่ยก็จะใช้ดาวมากขึ้นอีกด้วย โดยเราจะใช้ดาวตอนเริ่ม หรือว่าดาวที่เรามีสะสมเอาไว้ก่อนหน้านี้มาซื้อก็ได้นะฮะ เอามาอัพก็ได้เช่นกันนะฮะ ถ้าเรารวยดาวเนี่ยก็จะซื้อหมดเลยก็ได้นะฮะ อัพก็อัพตันได้หมดเลยนะฮะ ถ้าเรารวยดาวนะฮะ และหลังจากที่เราเลือก buff มาแล้วเนี่ย ต่อมาก็คือการใช้ดาวเพื่อซื้อ Ego Gift ได้มากสุด 3 ชิ้นนะฮะ โดยจะเป็น gift ประจำ tag หรือไม่มี tag ก็สามารถซื้อได้ ขอแค่ไม่ใช่ของที่ฟิวชั่นมาแล้ว หรือว่าของที่มีระดับที่สูงกว่าระดับ 4 นะฮะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ดาว search หาและซื้อได้ตามใจเลย แต่ว่าเมื่อเราเนี่ยยิ่งเลือกเยอะดาวที่ใช้ก็จะเยอะขึ้นตามนะจ๊ะทีนี้เด็กๆเนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วว่าดาวมันมีประโยชน์มากมายเหลือเกินที่จะทำให้ชีวิตของคุณในดาวกระจกสบายมากแค่ไหน เพราะงั้นเนี่ยต่อไปผมจะพาทุกๆคนเนี่ยไปรู้จักกับสิ่งที่ทุกคนสงสัยมาตั้งแต่นานมาแล้วนะฮะ ดาวเนี่ยมันฟาร์มยังไงนั่นเอง โดยวิธีฟาร์มดาวนั้นจะมีอยู่หลายวิธีตั้งแต่ฟาร์มเองด้วยวิธีของคนขยัน หรือว่าวิธีของสายชิลสบายๆ ก็มีวิธีให้เลือกสรรสำหรับทุกๆท่านทุกๆสไตล์นะฮะ โดยผมจะเอาวิธีแบบทั่วไปทั่วไป basic basic ก่อนละกันนะฮะ แล้วค่อยแนะนำของดีให้ฟังท้ายสุดนะฮะ โดยวิธีแรกเนี่ยคือวิธีปกติเลยนะฮะ โดยเราเนี่ยจะต้องเข้าดัน โดยใช้ทีมที่เรามีแบตเต็มที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ และเมื่อเลือก buff ก่อนเข้าเนี่ยก็แค่เลือกเอา buff ที่จำเป็นก็พอฮะ พี่ครับพี่ครับมันมี buff อะไรที่มันจำเป็นบ้างอะพี่ มึงเนี่ยมันถามได้โง่จริงๆ มึงก็เอาตามกูแล้วกันสูตรนี้ใช้ง่ายเหมาะกับทุกเพศทุกวัย หมอรำก็ใช้เหมือนกันนะฮะ โอเค แล้วให้เอาเครื่องหมายติ๊กตรงนี้ออกเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้ระบบเนี่ยมันเปลี่ยนดาวเป็นเงินในกระจกนั่นเองฮะ เวลาจบ run เนี่ยคุณก็จะได้ดาวมากขึ้นนะฮะ และในตอนลงกระจกเนี่ยให้เลือกลงระดับยากนะฮะ ถ้าอยากจะได้ดาวเยอะๆ และแน่นอนคุณต้องเล่นชั้นสูงๆไปด้วย ยิ่งไปชั้นที่สูงขึ้นก็จะได้ดาวตอนจบ run เยอะขึ้นนะฮะ และในบางครั้งเนี่ยเมื่อจบด่านบางด่านเนี่ยที่มันเป็นพวกมอนข้างทางโหดๆหรือว่าพวกห้องบอสเล็กเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีดาวให้เป็นของรางวัลอีกด้วย ก็สามารถหยิบมาได้ถ้าคุณกำลังฟาร์มดาวอยู่นะ และถ้าอยากได้ดาวเยอะกว่านี้เนี่ยต้องทำยังไง แน่นอนว่านอกจากที่คุณเนี่ยจะต้องไต่ระดับให้สูงขึ้นแล้วเนี่ย คุณเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าซองรถไฟหรือว่า Reflection Railway นะฮะ เพื่อให้คุณเนี่ยได้ดาวเยอะกว่าเดิม โดยซองรถไฟเนี่ยจะเริ่มโผล่ตั้งแต่ชั้น 4 เป็นต้นไปนะฮะ ก็เลือกสรรตามความพอใจและระดับทีมของคุณด้วยนะฮะ อันนี้เนี่ยก็คือวิธีฟาร์มสำหรับคนมีเวลา มีความมุ่งมั่นและขยัน และเสียดายกล่องพลังงานนะฮะ และแน่นอนว่าถ้ามึงจะใช้วิธีนี้เนี่ยมึงต้องอยากได้ Wealth Pass ด้วย ว่าง่ายๆเนี่ยถ้ามึงโลภก็ฟาร์มตามที่แนะนำนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าคุณนั้นอยากจะฟาร์มอีกวิธีที่ง่ายกว่านี้เนี่ยแน่นอนว่าหมอรำมีอีกวิธีที่ง่ายกว่านั้น นั่นก็คือการกาชานั่นเองฮะ โดยวิธีฟาร์มดาวจากกาชานั้นก็คือให้คุณเนี่ยเปิดกาชา ถ้าคุณได้ตัวใหม่ลูกพี่ก็จะได้ดาวมาเยอะมากพอสมควร และก็ใช่ฮะคนที่ชอบแลกตัวก็สามารถได้ดาวจากตรงนี้ได้ด้วยฮะ หากคุณเนี่ยเปิดได้ตัวนั้นในกาชาเป็นครั้งแรกนะฮะก็จะได้ดาวมานั่นเอง ตัวไหนที่คุณเคยได้แล้วในกาชาก็คือไม่มีโอกาสได้ดาวนะฮะ อันนี้ก็วิธีสายกาชาและพอจะมีเงินอยู่นิดหน่อย แต่ถ้าคุณทุกคนฟังมาแล้วเนี่ยทำไมดาวมันดูฟาร์มยากจัง ไม่เห็นจะเหมือนที่พี่ชายโม้ไว้เลยตอนแรกเนี่ย เพราะว่า 2 วิธีที่ผมเพิ่งกล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยมันยังไม่ strong มากพอที่จะฟาร์มดาวได้เยอะๆสำหรับคนชิวๆนะฮะ และคนที่ขี้เกียจเนี่ยเขาก็มีวิธีฟาร์มแบบคนขี้เกียจเช่นกันฮะ และของดีแบบนี้เนี่ยผมก็อยากจะเก็บไว้ให้ทุกคนได้ชิมทีหลังนะฮะ และผมจะมาบอกให้ทราบว่ามันทำยังไง วิธีนี้ก็คือวิธีสำหรับคนที่ไม่เสียดายกล่องพลังงาน ไม่สนว่าเวลพาจะขึ้นหรือเปล่า สนแค่ว่ากูอยากได้ดาวเยอะๆ เอามาเล่นกระจกสบายๆอะไรทำนองนั้น แน่นอนว่าวิธีนี้ถูกใจพวกมึงแน่นอนถ้าว่ามึงต้องการอะไรอย่างนั้นนะฮะ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยให้ลูกพี่เนี่ยจัดทีมมาสัก 6 ทีม หรือว่าเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ ตามที่งบทุกคนถึง โดยทุกคนในทีมในแต่ละทีมที่เราจัดมาเนี่ยห้ามหน้าตาเหมือนกันนะฮะ แม้แต่คนเดียวเลยที่ผมอยากจะสื่อก็คือ ถ้าทีมแรกของเราเนี่ยมีเต้ร่ำผีหิวเลือดอยู่ ทีมที่2เนี่ยก็ห้ามมีเต้ผีหิวเลือดอะไรประมาณนั้นนะฮะ แน่นอนว่าทีมที่3กับทีมที่4เนี่ยก็ใช้ logic เดียวกันนะฮะ อ่ะพอจัดเสร็จแล้วเนี่ยให้ท่านสมาชิกเข้าไปในดันกระจกได้เลย และก่อนเข้าเนี่ยคุณต้องไม่ซื้อ buff และกดเข้าไปเลยนะฮะ แต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยให้ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะฮะ เพื่อไม่ให้ดาวที่มีตอนเริ่ม run เนี่ยกลายมาเป็นเงินในกระจกนั่นเอง และเมื่อผ่านหน้า interface เมื่อกี้มาแล้ว พอมาถึงหน้าเลือก Eco Gift แบบนี้ก็กดถอยออกหรือกดออกมาจากหน้านี้ได้เลย แล้วมันเนี่ยจะพาแว็บมาที่หน้ากระจกแบบผมแบบนี้นะฮะ และให้กดเข้าอีกรอบ คุณจะเห็นคำสั่งถอยตรงนี้ แล้วให้กดมัน มันจะขึ้นสรุปผลว่าคุณเนี่ยมีดาวที่จะได้เท่าไหร่แบบนี้ ก็ให้ท่านเนี่ยกดใช้พลังงาน 5 กล่องเพื่อรับดาวที่ควรจะได้ตรงนี้เลยนะฮะ แน่นอนว่าวิธีนี้มันไม่ได้พาร์ทอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ และหลังจากนั้นเนี่ยให้ลูกพี่เนี่ยทำซ้ำอีกรอบและใช้ทีมที่2นะฮะ และทำแบบเมื่อกี้อีกรอบไปเรื่อยๆทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ 6 ทีมนะฮะ และเมื่อครบ 6 ทีมก็วนกลับมาทีมแรกใหม่อีกรอบแบตมันก็จะเต็มแบบนี้นะฮะ และทีเนี้ยพวกมึงก็ฟาร์มไปเรื่อยเลยจนกว่าพวกมึงเนี่ยจะพอใจกับดาวที่ได้แล้ว หรือว่าคิดว่ามันเพียงพอแล้วเนี่ย ถ้าจะถามผมว่าเท่าไหร่มันถึงจะพอใช้นะก็สัก 3-4 พันก็สบายแล้วฮะเอาจริง และนั่นก็คือวิธีการฟาร์มดาวทั้งหมดที่ผมจะมาแนะนำในคลิปวันนี้นะฮะ และหัวข้อเกี่ยวกับ buff ดาวหรือว่า Starlight Cost ก็หมดลงแล้วในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนได้อะไรจากคลิปนี้กันไปบ้างหรือเปล่า เอาจริงๆนะทุกคนผมว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่เด็กๆร้องขอมาเยอะมากๆฮะ เพราะว่าตั้งแต่ระบบดาวมาเนี่ยเด็กไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดาวคืออะไร และผมเนี่ยก็ต้องไล่ตอบให้เรื่อยๆฮะ ซึ่งผมก็หวังอย่างยิ่งว่าหลังจากคลิปนี้ปล่อยออกไปเนี่ยคนที่ถามคำถามในแนวเนี้ยจะลดลงบ้างนะฮะ และทำให้กูเนี่ยสบายใจกับคอมมูริบูทไทยแลนด์หน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงอยากจะขอให้ทุกท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะฮะ เพื่อให้คนอื่นๆ ได้รู้จักกับระบบพวกนี้มากขึ้น เพื่อค่าสติหมอรำและเพื่อ community ที่คุณภาพมากขึ้นด้วยนะฮะ และเป็นไปได้ก็อยากได้สัก1,000ไลค์พอจะเป็นไปได้ไหมวะ โอเค ก็เป็นคลิปที่มีสาระอีกคลิปแล้วกัน จากปกติที่ไร้สาระมานานฮะ ถ้ามีอะไรอยากจะขอให้ผมทำเพิ่มในหัวข้อไหนก็ลอง request มาได้ แต่ว่าพวก Project Moon Database เนี่ยหมอรำไม่รับ request นะจ๊ะเออโอเค แค่นี้ละกันฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีฮะ